จะไปเชียงใหม่มีเมนูอะไรแนะนำบ้าง ขันโตก ข้าวซอย เดี๋ยวนี้มีข้าวซอยเปิดใหม่เยอะมาก ใช่ ที่เชียงใหม่แบบ ข้าวซอย มีอะไรกันแหนม เนืองแหนมแต่แหนมเนืองจังหวัดอื่นก็มี ขนมจีนน้ำเงี้ยว ใช่ ขันโตกแคบหมูอะไรอย่างเงี้ย น้ำพริกหนุ่ม แกงเห็ดถอบ ไอแนะนำแกงเห็ดถอบเลยค่ะ คือ อร่อยมาก โดยเฉพาะร้านหนึ่งแต่จำชื่อร้านไม่ได้อะ มันจะมีที่เป็นร้านที่เป็นจะพูดชื่อร้านได้ใช่ไหมอะ ไม่เป็นไร <laughs> เอาเป็นว่า พูดแต่ชื่อเมนูนั่นแหละ แกงเห็ดถอบนะคะ ไม่ร้อนหรอ kyla เปิดแอร์อยู่ค่ะ ไม่เคยกินข้าวซอยรสชาติมันเป็นยังไง ก็คือเส้นมันจะเป็นเส้นสีเหลือง เส้นก็คือคล้ายๆเส้นแบบว่า เส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรนะ เขาเรียกว่าเส้นอะไรอะเส้นเล็ก อ่ะคล้ายๆเส้นเล็ก แต่เป็นสีเหลือง แล้วก็น้ำก็จะแบบว่า อธิบายไม่ถูกอะแบบเคอรี่อะเคอรี่หน่อย ใช่ เผ็ดๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีที่มันเป็น กรอบๆสีเหลือง <laughs> ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร คล้ายๆเกี๊ยว เออ แต่ว่าเป็นแบบเส้น ใช่ แล้วก็มีไก่โอ้กินกับไก่คืออร่อยมาก ข้าวซอยแล้วออกถนนใหญ่เส้นไหนคะ นั่นมันข้าวซอยนี่มันข้าวซอย คนละซอย ที่เป็นซอย1 ซอย 2ว่าคนละซอย เราไปเชียงใหม่กินแต่ชาบูปิ้งย่างหมูกระทะเฮ้ย หมูกระทะก็แนะนำนะ แบบว่าช่วงหน้าหนาวอะช่วงนี้ก็หนาวอยู่นะ แบบว่าดอยอินทนนท์อะไรอย่างงี้ ม่อนแจ่มกางเต็นท์กินหมูกระทะ ปิ้งมัชเมลโล่กับช็อกโกแลตร้อนๆคือ the best เออเออใช่คล้ายๆแกงมัสมั่นใช่แต่ว่าแบบมันคนละ feel กัน บอกพิกัดมา คือมันจะมีร้านหนึ่งที่เป็นร้านแบบว่าที่ดังอยู่ คือแบบถ้ามาเชียงใหม่ต้องไปกินอะแต่หนูจำชื่อร้านไม่ได้จริงๆ คือร้านนี้แบบว่าแกงเห็ดถอบคืออร่อยมาก แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่อร่อยเหมือนกัน อันนี้จำชื่อร้านได้อยู่ที่มันเป็น คือบอกชื่อร้านไม่ได้แต่ว่า ไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือที่มันเป็นสะพานสีแดงค่ะ ใช่สะพานสีแดง ขัวเหล็ก มันคือชื่อร้านไหมหนูพูดชื่อร้านไปหรือเปล่า มันลงท้ายด้วยขัวเหล็กอะไรสักอย่างนี่แหละ ใช่ แต่อีกร้านหนึ่งจำชื่อไม่ได้อ่ะ อ๋อ อ๋อจำชื่อร้านได้ละ ใช่ร้านนี้ป้า search ก่อน อีกร้านหนึ่งที่แกงเห็ดถอบอร่อยมากๆ แบบว่า แล้วก็ร้านนี้แบบว่าอาหารเหนืออร่อยทุกอย่างเลยค่ะ แบบว่า <laughs> แบบว่าอีกแล้ว ก็คือร้านนี้อาหารเหนืออร่อยทุกอย่างเลย มีหลายอย่างเลย ชื่อว่า จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดถึงเชียงใหม่ ใช่ไหม หอหีบที่ไหน ฮอนกฮูก ไม้โท สระอานอหนูถึงเจียงใหม่ ใช่ ร้านนี้อร่อยมาก ปูอ่องก็อร่อย อร่อยหมดร้านนี้ โดยเฉพาะแกงเห็ดถอบคือ นิ้วโป้ง ตอนนี้จำไม่ได้ว่าร้านอาหารเชียงใหม่ที่หนูแนะนำมาเลยแดงๆนะ <laughs> ก็คือใช่ไหมว่า ไม่ใช่ขวดเล็กปะ <laughs> จำชื่อไม่ได้อยู่เชียงใหม่เอง <laughs> อ๋อใช่ไม่ใช่ขวดเล็กโอ้ย ขวดแดง เออ ขวดแดงนั่นแหละที่มันมีสะพานแดงอะ ข้าวซอยราเมงเอ้ยร้านนั้นช่วงนี้ก็ฮิตมาก ใช่ใครมาเชียงใหม่ก็ลองไปกินร้านนั้นได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่า อันนั้นอร่อยมากชีสเค้กบลูเบอร์รี่คืออร่อยมาก ใช่ คุณแม่เคยซื้อมาให้กินอยู่ อร่อยมาก แกงเห็ดถอบจะมีเฉพาะหน้าฝนหรือเปล่า อันนี้ร้านนี้เขามีทุก เหมือนจะมีทุกหน้าเลยนะ ตอนนั้นหนูไปกินหน้าหนาวก็มีค่ะ ใช่ ตอนนั้นหนูไปกินช่วงเดือนมกราก็มี ใช่ Yes ลำนี้ได้เยอะแดง <laughs> Yes ร้านนี้เลยค่ะ หนูจะได้เชียงใหม่บ้างคือหนูอะเป็นคนไม่ค่อยชอบจำทุกคนเวลาไปกินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนไม่ค่อยชอบจำชื่อ <laughs> ก็จะมีเบอร์เบอร์บ้างนะคะ